สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามฟรีสไตล์ค่ะรายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวค่ะพบกับน้องนอนนิวนะคะพอดีว่าพี่นอนนนท์เนี่ยไม่สบายเพราะว่าไปเที่ยวกันมาหนักมากเลยแล้วก็สสภาพอากาศตอนนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ต้องรอพี่นอนนท์กลับมาเทปหน้าแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะนิวพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันที่จังหวัดนครนายกค่ะวันนี้ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวที่จะพามาเที่ยวกันก็คือที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเขื่อนแห่งนี้มีความน่าสนใจยังไงทำไมต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกที่มีชื่อเสียงด้วยติดตามชมกันได้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่กันที่บริเวณของสันเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะซึ่งเขื่อนแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งในโลกเช่นเดียวกันก็คือว่าเป็นเขื่อนนะคะคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกอ่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบกันใช่ค่ะที่นี่คือเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกนะคะเพราะว่ามีความยาวถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรค่ะแล้วก็มีความสูงสูงถึง เก้าสิบสาม เมตรด้วยกันนะคะซึ่งบริเวณนี้นะคะเขื่อนที่สร้างขึ้นเนี่ยก็ได้รับพระราชทานมาจากพ่อหลวงของเรานะคะรวมทั้งชื่อของเขื่อนด้วยก็คือชื่อเขื่อนว่าขุนด่านปราการชลนั่นเองค่ะที่นี่นะคะนอกจากที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสถานที่ในการที่จะช่วยในการรักษาน้ำนะคะช่วยในการที่จะดูแลทรัพยากรทางด้านน้ำไว้เก็บกักน้ำในช่วงของหน้าแล้งแล้วก็ช่วงของที่จะต้องมีน้ำท่วมเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้รวมที่สำคัญก็คือในส่วนของด้านเกษตรกรรมเนี่ยเขื่อนตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาดินเปรี้ยวแล้วก็ผันน้ำไปช่วยในการเพาะปลูกของชาวนครนายกแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยค่ะและอีกหนึ่งข้อสำคัญของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญแล้วก็มีความสวยงามจากสภาพของภูมิทัศน์นะคะแล้วก็จากสภาพของบรรยากาศรอบข้างเนี่ยก็ทำให้เขื่อนของขุนด่านปราการชลแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งในจังหวัดนครนายกเองแล้วก็จังหวัดรอบข้างเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มาเที่ยวชมกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดนครนายกที่เป็นที่สนใจตอนนี้ค่ะนั่นก็คืออุทยานพระพิฆเนศค่ะแล้วที่ยืนอยู่ข้างๆนิวนี่นะคะก็คือพี่เนตรดาวมนนามอนค่ะซึ่งเป็นวิทยากรประจำอุทยานพระพิฆเนศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เนตรดาวคะก่อนอื่นต้องถามพี่ก่อนค่ะว่าที่นี่เนี่ยถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขามาเขามาเที่ยวแล้วมีสถานที่อะไรที่เขาจะต้องไปเคารพสักการะบ้างอะคะพี่
ก็จะมีพระพิฆเนศปางประธานพร คือปางคณะบดีประทานพร
ค่ะ อืม
คือจะเป็นองค์นั่งของเรา คือเป็นองค์ประธานค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จะมีปางสายญาติประธานพร คือองค์ด้านหลัง
ค่ะ
ก็จะมีอาคาร สามสิบสอง ปาง แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ หนึ่งร้อยแปด ปาง
ค่ะพี่เนตรดาวคะอย่างจุดที่ว่าเป็นองค์ประธานใหญ่ตรงนี้เลยค่ะคือถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขามาแล้วเนี่ยเขาจะมาเคารพสักการะได้ด้วยยังไงบ้างอะคะพี่
ก็จะมีเครื่องบูชาของเราก็จะมีผลไม้กล้วยอ้อยมะพร้าวอ่อน พวงมาลัยบายสี ที่จะมีการสักการะขององค์พระประธานของเรา พระพิฆเนศเป็นพระประธานของเรา
อืม
คือองค์ประธานของเรา
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องไหว้ เราก็จะเตรียมเครื่องไหว้ธูป
ค่ะ
บายสีอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ศรัทธาของผู้ที่มาสักการะอะค่ะ
อืม คือแต่ที่นี่ก็จะมีพวกเอ่อเครื่องไหว้ต่างๆเนี่ยเตรียมไว้ให้แล้วก็แล้วแต่ว่าเอ่อศรัทธาว่าจะเป็นบูชาเท่าไรอะไรยังไงนะคะก็คือว่ามีมีพร้อมที่นี่นะคะทั้งของไหว้ดอกไม้ผลไม้ต่างๆอย่างที่พี่เนตรดาวบอกนะคะแล้วความสำคัญขององค์พระพิฆเนศองค์ประธานเนี้ยคะ
ใช่ค่ะ บูชาแบบไหนใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ปางนี้ก็จะเป็นปางเทพแห่งความสำเร็จค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือได้ทุกอย่างเลย ทุกทุกสายงานทุกอาชีพได้หมดเลย
อืม คือส่วนมากมาก็จะมาขอพรกันนะคะขอพรหรือว่าถ้าเกิดใครที่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะมามาแก้บนอ๋อก็ถือว่าเป็นองค์ที่เป็นประธานแล้วก็มีความสำคัญคือมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยองค์นี้จะเป็นองค์แรกที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาไหว้ก่อน
ใช่ค่ะขอพร ก็จะมาแก้บนใช่ ใช่ใช่
ค่ะพี่เนตรดาวแต่เมื่อสักครู่เนี่ยหนูเดินผ่านมาเห็นว่ามีคล้ายๆเป็นรูปของหนู
ใช่
แล้วก็มีความสำคัญไงเพราะว่าเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเต็มเลยตรงส่วนนั้น
ก็คือ อ่าคือหนูเนี่ยคือเป็นบริวารขององค์พระพิฆเนศหรือว่าเลขา
ค่ะ อืม
ก็เวลาเราขอพรจากองค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมากระซิบบอกหนูอีกครั้งหนึ่งบอกชื่อนามสกุลเราเพื่อที่ให้หนู
ค่ะ
ตอนเนี้ยไปเตือนองค์พระพิฆเนศว่าเรามาขอพรไว้นะ
อืม
เรามาบนไว้นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่พระพิฆเนศจะได้ไม่ลืมเพราะว่าคนขอเยอะมาก
<laughs> คือถือว่าเป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าได้บนบานศาลกล่าวหรือว่าขอพรกับท่านพระพิฆเนศองค์ประธานแล้วเนี่ยการที่จะมาย้ำเตือนก็คือต้องมากระซิบบอกที่หนูเป็นความเชื่อนะคะว่าเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปบอกองค์พระพิฆเนศอีกทีหนึ่งว่าเราได้ขอพรไว้อย่าลืมพรแล้วนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เป็นความน่าสนใจนะคะของอุทยานพระพิฆเนศแห่งนี้แต่ว่าสถานที่เนี่ยยังไม่หมดแค่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวยังไงตามพี่เนตรดาวไปดูสถานที่ที่สองเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะนิวมาอยู่กันที่สถานที่สถานที่หนึ่งภายในบริเวณของอุทยานพระพิฆเนศค่ะพี่เนตรดาวคะอย่างองค์ข้างหลังเนี่ยค่ะเป็นไม่ทราบว่าเป็นปางอะไรคะพี่
เป็นปางสายญาติประทานพรค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าปางเสวยสุข
ปรางเสวยสุขโอ้โหชื่อดูอุดมสมบูรณ์มีแต่เรื่องดีๆนะคะแล้วไม่ทราบว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความหมายของปรางนี้นะคะ หมายความว่ายังไงบ้างคะพี่
ความหมายของปางนี้ก็เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายแล้วกิจการหน้าที่การงานคือ
อืม
บูชาหรือขอพรไว้เกี่ยวกับกิจการอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ให้ดีขึ้นแล้วก็สุขสบายใช่
การค้าขายต่างๆอืมสุขภาพ
เกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วสังเกตว่าจะมีงูเนี่ยไม่ทราบว่างูตัวนี้มันมีความเกี่ยวเนื่องยังไงคะ
อ่า พระพิฆเนศทุกตนก็จะมีทุกองค์อะค่ะก็จะมีงูเป็นบริวาร
ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นบริวารของท่าน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนมากคนที่เขาจะมากราบไหว้องค์นี้นะคะ
ค่ะ
ปางนี้เนี่ยของกราบไหว้เนี่ยจะไม่ทราบว่าเหมือนองค์องค์ประธานไหมคะ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันแต่ว่าทั้งสององค์นี้ก็คือว่าถ้าเรามากราบไหว้ขอพรธรรมดาเนี่ยก็จะใช้ธูปธูปแดงนะคะ
อืม ธูปแดง
เก้าดอก
ค่ะ
แต่ถ้าเราต้องการให้ผลสำเร็จไวเราก็จุดธูปสามสิบหกดอก
อืมถ้าเกิดว่าขอพรทั่วไปเก้าดอก
ขอแบบ อ่าใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
อยากแบบ ข้อมูลนี้อยากให้สำเร็จไวๆเราก็จุดธูปเลยสามสิบหกดอก
โอ้โฮสามสิบหก ดอกนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาภายในองค์ของตัวพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็สำหรับใครเห็นเมื่อกี้นิวกระซิบถามพี่เนตรดาวว่าคนที่เขามาแก้บนเนี่ยส่วนมากก็คือมาแก้บนกันเยอะ
ใช่ค่ะ
มีวิธีอะไรแปลกๆค่ะ
มีหลาย ๆอย่างอะค่ะก็จะมีการบนว่าจะมาคานร้อยรอบรอบองค์พระพุทธพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาวิ่งห้าร้อยรอบส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
อืม อืม โอ้โฮนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันอยู่นะคะว่าพระพิฆเนศเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเทพเจ้าหรือว่าถือว่าเป็นที่เคารพสักการะของคนไทยเช่นเดียวกันนะคะไม่ได้ว่าแค่เป็นในเรื่องของการขอขอพรหรือว่าบนบานศาลกล่าวอย่างเดียวยังเป็นคล้ายๆเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวไทยเราด้วย
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
อืมเทพแห่งความสำเร็จแล้วก็อย่างปางนี้ก็เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์สุขภาพต่างๆ
ใช่ ถูกต้อง
การค้าขายต่างๆนะคะก็สามารถที่จะมาขอพรกันได้ด้วยแต่ว่าไม่ได้มีแค่ปางที่เอ่อพูดถึงความประสบประสบความสำเร็จอย่างเดียวแล้วก็ปางที่พูดถึงเรื่องสุขภาพอย่างเดียวยังมีอีกอีกหลายปางเลยใช่ไหมคะภายในนี้ยังไงเดี๋ยวเราตามพี่เนตรดาวไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพี่เนตรดาวเนี่ยก็พานิวกับคุณผู้ชมนะคะมาที่อาคารสามสิบสองปรางขององค์พระพิฆเนศค่ะซึ่งที่นี่มีสามสิบสองปางก็คือเป็นทำไมถึงต้องมีเยอะขนาดนี้คะพี่
สามสิบสองปางนี่หมายความว่าสามสิบสองสรีระของมนุษย์เราค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วมีสามสิบสามปางมีปางประธานคือด้านหลังนี้
อืม อ๋อองค์นี้
ใช่ก็จะเป็นปางพิเศษก็คือจะเป็นปางอุ้มบุญ
อืม
หมายความว่าก็คือคนที่มีลูกยาก
ค่ะ
อยากมีลูกแล้วมีไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็จะมาขอพรกับองค์นี้ของเรา
อืม ก็คือภายในอาคารแห่งนี้เนี่ยที่ว่ามีสามสิบสามปางก็เพราะว่าจะได้ให้ผู้คนเนี่ยมาเคารพสักการะคือเฉพาะเจาะจงเข้าไปไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่
เอ่ออย่างองค์ประธานองค์ใหญ่ที่ได้ผ่านมาสักครู่นี้ก็คือเป็นการขอพรรวมๆ
ใช่
แต่สำหรับที่นี่เนี่ยก็จะมีแยกไป
จะมีแยกก็
อืม
ในกลุ่มคน เด็กกลางคนคนแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนมีอายุแล้วก็เกี่ยวกับสายงานของแต่ละคน
อืม อืมก็คือว่ามาที่นี่อ่าเด็กต้องมาเคารพสักการะที่องค์นี้นะปรางนี้ผู้ใหญ่หน่อยก็ต้องปรางนี้ทำงานด้านนี้ก็ต้องปรางนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือที่นี่ก็จะมีความเขาเรียกว่าเฉพาะเจาะจงเข้าไปให้ตรงกับตามคำขอพรของแต่ละบุคคล
อาชีพการงานของแต่ละคน
อืมก็คือว่าสามารถพอไปสักการะที่องค์ใหญ่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาภายในอาคารสามสิบสองปรางแห่งนี้ซึ่งก็สามารถที่จะเคารพสักการะ เครื่องสักการะนี่คือเหมือนกันไหมคะพี่
ก็ที่นี่ก็จะมีแค่อ่ากำยานแล้วก็เป็นพวงมาลัยแค่นั้น
อืม อืมไม่มีธูปถ้าเกิดเป็น
ไม่ ก็ก็เป็นกำยานใช้ใช่
อ๋อเป็นกำยานแทน
เป็นธูปกำยานแทนเป็นเล็กๆเป็นขดเล็กๆพอ
อื มค่ะก็ถือว่าเป็นการที่จะเขาเรียกว่าพูดถึงเรื่องของความเชื่อนะคะแล้วก็เป็นการที่จะทำให้จิตใจเราเนี่ยคล้ายๆว่ามีที่ยึดเหนี่ยวสบายใจขึ้นบางครั้งเนี่ยมีเรื่องที่ว่าไม่ไม่ค่อยสบายใจมาเคารพสักการะมากราบไหว้เนี่ยก็จะทำให้ความรู้สึกทางใจของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะแต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ตรงอาคารสามสิบสองปรางอย่างเดียว
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ร้อยแปดปาง
เห็นพี่บอกว่ามีพิพิธภัณฑ์ โอ้ร้อยแปดปางเลยนะคะคุณผู้ชมจะมีความน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยต้องตามพี่เนตรดาวไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
คะเมื่อสักครู่นะคะนิวกับพี่เนตรดาวเนี่ยก็ได้พาคุณผู้ชมไปที่อาคารสามสิบสองปรางของพระพิฆเนศค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่อาคารหนึ่งร้อยแปดปาง
ใช่
ทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้คะพี่เนตรดาว
พิพิธภัณฑ์หนึ่งร้อยแปดปางเราก็จะมีปางวันเกิด
อืม
ของแต่ละท่านก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ค่ะ ค่ะ
เสาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตั้งแต่ปางเริ่มต้นก็คือเป็นปางคืบคลาน
โอ้ตั้งแต่
ค่ะใช
เด็กๆว่า
่
อืม
ก็จะเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็จะมีทุกปางนั่งนอนยืน ท่าเล่นต่างๆหรือว่าประทับ ทรงกระต่ายทรงอะไรต่างๆมีทุกปาง
อืมค่ะแล้วคืออย่างที่แต่ละปรางที่ได้มาเนี่ยคือมาจากไหนบ้างคะพี่
ก็จะมีทั้งของเมืองไทยเราแล้วก็ของที่อินเดีย
อืมเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะก็เหมือนกับนิวก็คือไม่ทราบมาก่อนว่ามีปรางเยอะถึงหนึ่งร้อยแปดปรางกันเลยทีเดียวสำหรับองค์พระพิฆเนศนะคะแล้วก็ถือว่าไม่ได้มีแค่ของไทยอย่างเดียว
ใช่
มีของอินเดียด้วยก็คือต้นตำรับของทางพระพิฆเนศเลยก็มีความสวยงามมากค่ะคุณผู้ชมคะยังไงถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสมาเนี่ยสามารถมาได้เพราะว่าจะได้เป็นที่ทราบกันด้วยค่ะว่าแต่ละปางมีลักษณะท่าทางยังไงมีความน่าสนใจแค่ไหนแต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่ร้อยแปดปางอย่างเดียวเห็นว่าด้านข้างเนี่ยก็ยังมีเป็น
ใช่ ใช่
เอ่อเทวเทวาลัยเทวาลัยนี่ให้ความรู้สักนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรคะพี่
เป็นเทวาลัยค่ะ เทวาลัยเด่นๆเลยก็จะมีพระพิฆเนศอ่าแปดร้อยปี
แปดร้อยปีเก่าแก่ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะก็
เก่า ใช่ค่ะเป็นหิน
คือเทวาลัยเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของที่ประทับของเหล่าเทพต่างๆมีความน่าสนใจยังไงมีพระพิฆเนศอายุแปดร้อยปี
ใช่ ใช่
น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราตามกันไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะอยู่กับพี่เนตรดาวก็มาอยู่กันที่หอเทวาลัยซึ่งพี่เนตรดาวก็ได้บอกตั้งแต่แรกนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีองค์พระพิฆเนศที่มีอายุยาวนานถึงแปดร้อยปี
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วคือมีความเป็นมาขององค์นี้ยังไงบ้างคะพี่
ก็เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากก็จะเป็นเนื้อหินเป็นหินเก่า
อืม เป็นหินเก่าเลย
ใช่ก็ไปขุดเจอ
แล้วก็มีคนมาถวาย
เขามาถวายไว้
อ๋อนะคะก็ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะมาชื่นชมเขาเรียกว่าชื่นชมบารมีขององค์พระพิฆเนศที่มีอายุมากกว่าแปดร้อยปีเนี่ยก็สามารถมาได้ที่อุทยานพระพิฆเนศซึ่งที่ในเทวาลัยเนี่ยก็คือเป็นที่ประดิษฐาน
ก็จะมีศูนย์รวมเทพต่างๆใช
ค่ะของมหาเทพต่างๆที่เป็นที่รู้จักนะคะและที่สำคัญที่นี่คนส่วนมากที่เขาจะมากราบไหว้
่ ที่ขึ้นมากราบไหว้ก็จะมาแบบว่าคนที่ปีชง
อืมปีชง
จะมาแก้ปีชงกับองค์เทพต่าง
อืมค่ะสำหรับใครคะปีนี้ปีชงหรือเปล่านะคะก็สามารถที่จะมาแก้ปีชงได้ที่นี่นะคะเป็นการที่เป็นความเชื่อ
ๆใช่ค่ะ
เพื่อทำให้จิตใจเราเนี่ยสบายขึ้นนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นว่าเป็นปีชงก็บางทีไม่ค่อยใจคอไม่ค่อยดีการที่ว่ามากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการที่จะช่วยในเรื่องของจิตใจให้สบายใจมากขึ้นแล้วก็แต่ก็อย่างที่ว่าคือมันเป็นเรื่องของความไม่ประมาทของแต่ตัวบุคคลด้วย
ใช่
อย่างพวกเทพต่างๆเนี่ยก็แค่เป็นส่วนที่ทำให้จิตใจเรารู้สึกว่ามีที่ยึดเหนี่ยวมากขึ้นอย่างที่อุทยานของพระพิฆเนศแห่งนี้นะคะสำหรับใครที่ปีชงเนี่ยก็อย่าลืมมา เยี่ยมเยียนหรือว่ามาเคารพสักการะที่นี่ก็ได้นะคะ
ใช่
แล้วก็ที่นี่เทวาลัยนี้เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพิฆเนศแปดร้อยปีแล้วก็เป็นเหล่ารวมของมหาเทพต่างๆนะคะใครสนใจเนี่ยสามารถขึ้นมากราบไหว้ได้แต่ก็ยังมีสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง
ใช่ อืมใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นในส่วนของอะไรคะพี่
เป็นฤาษีค่ะ
เป็นฤาษี
ศูนย์รวมฤาษี
ศูนย์รวมฤาษีแต่ละ
เป็นการตักบาตร
อืมตักบาตรฤาษีแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละลักษณะ
ใช่ ใช่แต่ละปางใช่ค่ะ
มีเยอะเลยใช่ไหมคะพี่อืมโอเคค่ะคุณผู้ชมคะยังไงเราไปชมในส่วนนั้นกันเลยค่ะ ค่ะพี่เนตรดาคะตอนนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานที่อะไรคะพี่
ค่ะ เป็นอาคารฤาษีค่ะ ฤาษีร้อยแปดตน
อืมค่ะแล้วอย่างภายในอาคารนี้มีความน่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะพี่
ก็จะมีการตักบาตรฤาษีร้อยแปดบาท
อืมก็คือเหมือนลักษณะถือพานแล้วก็เอาเหรียญไปหยอดอ๋อนี่
ใช่ ใช่เราก็จะมีเหรียญให้แลก
เป็นบาทตรงนี้หน้าฤาษี
ตามกำลังศรัทธา แล้วก็ใส่บาตร
ค่ะแล้ว อืม
คือคือส่วนมากก็จะให้ อ่า ใส่แบบว่าต้องเหลือ
อืม
ก็คือจะได้เหลือกินเหลือใช้เป็นความเชื่อ
อ๋อเป็นความเชื่อค่ะ
คือจะไม่ให้ใส่หมดก็ต้องใส่แล้วเวลาใส่มาครบปุ๊บต้องเหลือ
อ๋อบางคนอาจจะเข้าใจว่าเราต้องค่อยๆเอ่อทยอยใส่ให้มัน
อ่าใช่
สมดุลแต่ที่จริงแล้วต้องให้ใส่ให้เหลืออาค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะจะได้เหลือกินเหลือใช
อ๋อเป็นความเชื่อนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ศาลานี้ก็คือว่าเป็นฤาษีหลายๆปางเลย
้ ใช่ หลายๆตนค่ะ
อืม
ก็จะมีหลายๆแบบ
รวมกันไว้เยอะแยะเลยอะอืมหลายๆแบบนะคะคุณผู้ชมอย่างที่พี่เนตรดาวบอกทริกไว้นะคะว่าการที่จะมาตักบาตรฤาษีเนี่ยร้อยแปดบาทตักต้องให้เหลือ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นความเชื่อถึงการเหลือกินเหลือใช้
ใช่
ค่ะคุณผู้ชมคะที่อุทยานแห่งชาติพระพิฆเนศจังหวัดนครนายกนะคะก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในจังหวัดนครนายกแขกไปใครมาก็ต้องแนะนำมาสถานที่แห่งนี้เพราะว่ามีทั้งความสวยงามอีกทั้งเป็นที่รวมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสามารถเข้ามาเคารพสักการะแล้วก็ที่จะทำให้จิตใจเราสบายใจขึ้นนะคะยังไงคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดสนใจเนี่ยพี่เนตรดาวคะถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจอยากที่จะมาเข้ามาสักการะเข้ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะพี่
ค่ะศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะเก้าศูนย์หก
ค่ะ
หกเก้าเจ็ดสี่ ค่ะ
อืมก็คือตามเบอร์นี้สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางก็ได้หรือว่าโทรมาอาจจะมาเป็นหมู่คณะเนี่ยก็คือมีวิทยากรคอยต้อนรับด้วยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะกับที่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศจังหวัดนครนายกนะคะก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งสถานที่ที่วันนี้รายการสยามฟรีสไตล์เราเนี่ยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เนตรดาวมากนะคะที่มาให้ความรู้แก่เราแล้วก็พาคุณผู้ชมเที่ยวในวันนี้ขอบคุณมากค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเนี่ยนิวจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารอร่อยๆที่ร้านไหนในจังหวัดนครนายกต้องติดตามชมกันค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
บ้านสองชั้น สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งร้อยตารางวา
สวนออกกำลังกายหน้าหมู่บ้าน
ห่างจากถนนสุขุมวิท แปดร้อยเมตร
ถ้าสนใจก็รีบจองเลยครับ
อ้าวไม่พาไปดูก่อนเหรอ
คือมันเหลือหลังสุดท้ายแล้ว คุณไม่ซื้อ คนอื่นเขาก็จะซื้อ
อ้าว จองก็จองพ่อ ฮะ
โฆษณาที่เห็นอาจไม่เป็นอย่างที่คิด อย่าหลงเชื่อโฆษณา ตรวจตราสัญญาให้รอบคอบ ก่อนลงนามในใบสัญญาต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักนายกรัฐมนตรี
เอาละค่ะพบกับช่วงที่สองของรายการสยามฟรีสไตล์นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอาหารที่คือถือว่าขึ้นชื่อเลยถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาที่นครนายกแล้วก็ได้มาเที่ยวที่บริเวณของเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยจะต้องแวะที่ร้านนี้นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุงเผ่าค่ะและซึ่งที่อยู่ข้างๆนิวนะคะก็คือลุงเผ่านั่นเองค่ะคุณลุงเผ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้นะคะเมนูอาหารมากมายเลยบนโต๊ะเนี่ยแต่ว่าที่ขึ้นชื่อจริงๆก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ไว้ในภาชนะที่พิเศษเดี๋ยวยังไงเราถามลุงเผาดีกว่าว่าร้านนี้เนี่ยมีความพิเศษแล้วก็โดดเด่นกว่าร้านอื่นยังไงคะลุงเผา
คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ่าของของเราเนี่ย จะเน้นไปในทางเป็นเขาเรียกอะไร
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับนำกะลามาเป็นภาชนะแทนชามนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะดูแปลกแล้วก็ไม่เหมือนใคร
อืมค่ะ
นะครับที่ที่เราว่าโดดเด่นและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเกี่ยวกับน้ำจิ้มคืออาจจะเป็นพริกดองพริกน้ำส้มนะครับแล้วก็จะมีน้ำแจ่วอีกต่างหาก
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าในการที่เอ่อเราจะนำเสนอลูกค้าเราจะมีการปรุงมาแล้ว
ค่ะ
นะครับจากจากในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราจะปรุงมาแล้วแล้วเราจะมาบอกเอ่อลูกค้าว่าให้ชิมก่อนปรุงนะครับเพราะว่ารสชาติเราจะ
อืม
คล้ายๆมันรสจัดมาแล้วนะครับ
คือมีการปรุงให้แล้วให้ถูกปากแล้ว
ปรุงมาแล้ว ครับ
ต้องชิมก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยโอ้ปรุงใหญ่เลยเดี๋ยวรสจะจัดเกินไป
จะเป็นกำลังสอง
<laughs> จะเป็นกำลังสองนะคะ
กำลังสอง นะครับ
อืม คุณผู้ชมคะ แต่ว่าที่นี่ร้านของลุงเผาเนี่ยไม่ได้มีขึ้นชื่อแค่ก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ในกะลาอย่างเดียวเห็นเมนูหลากหลายเลย อยากให้ลุงเผาเนี่ยแนะนำทีละอย่างเลยค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง เริ่มจากจานนี้เลยก็ได้ค่ะลุงเผา
จ้ะ อันนี้คือกุ้งแช่น้ำปลานะครับ
อืม
เราใช้กุ้งสดๆเลยรับรองว่าที่
ค่ะ
จะบอกว่าที่ไหนก็ได้อันนี้ราคาเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นเองทุกอย่างร้านนี้ราคาสูงสุดก็คือหกสิบบาท
อืม โอ้โห ดู
นะครับ
ถ้าสีนะคะ
จ้ะและจะเป็นพวก
แซ่บแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นตำผลไม้อันนี้เป็นฝีมือของลูกสาวเกษินีเขาน้องนกเขาเรียนมานะครับแล้วก็ส้มตำเนี่ยเขาเรียกว่าส้มตำปริญญาทีเดียวแล้วที่เนี่ยนะครับเพราะว่าลูกสาวคนเล็กเขาเรียนแผนกคหกรรม
ค่ะ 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 <laughs> อืม นะคะมาช่วยคุณพ่อที่นี่เลย
นะครับแล้วเขาก็ มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสูตรต่างๆจนลูกค้าเนี่ยติดใจนะครับ
นิวย้อนมาที่ก๋วยเตี๋ยวสักนิดนึงค่ะลุงเผาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือมีทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งหมู
จ้ะ ครับ
อืมนะคะ นี่จากข้างหน้านิวนะคะ ด้านนี้จะเป็นหมูนะคะ ดูจากเครื่องปรุงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะแน่นไปด้วยคุณภาพนะคะ อย่างเนื้อเนี่ยโอ้โหน่ารับประทานมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ลุงเผาได้มีส่วนร่วมนั่นก็คือ การนำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปช่วยผู้ประสบภัยช่วงน้ำท่วมด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อ เมื่อครั้งที่เกิดสภาวะน้ำท่วมนะครับที่
อืมค่ะ
วิบัติอย่างแรงเลยเราได้นำก๋วยเตี๋ยวไปช่วยผู้ประสบภัยที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
ค่ะ
แล้วก็ คลองสิบห้าวัดคลองสิบห้า นะครับแล้วก็ คลองสิบอำเภอหนองเสือแล้วก็คลองเก้าสถาบันนิวเคลียร์แห่งชาติครับ
อืมค่ะ
เป็นอีกห้าแห่งนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ทำบุญมาเรื่อยแล้วก็ยังไปช่วยงานจัดงานวันเด็กถึงเจ็ดโรงเรียน
โอ้โฮ นะคะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังเริ่มทำบุญไปเรื่อยทำบุญไปเรื่อยๆ
กิจกรรม อืม เอาละค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นช่วงของนิวแล้วค่ะ ก็คือช่วงที่นิวเนี่ยจะรับประทานแล้วก็ชิมอาหารของลุงเผา เรามาเริ่มกันที่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ คุณผู้ชมขออนุญาตจริงๆค่ะ อันนี้ น่ารับประทานมากเลย หมูดูเปื่อยมากเลยนะคะ
อันนี้หมูตุ๋นครับ
หมูตุ๋น โอ้ย
จ้ะ
น่ากินมากเลย คุณผู้ชมคะ ขออนุญาตนะคะ อื้อหือ คุณผู้ชมคะ หมูตุ๋นจริงๆ เพราะว่าแค่เพียงเข้าไปในปากเนี่ยนะคะ เนื้อหมูเขาอ่อนนุ่มมาก แล้วก็นิ่มอ่ะ ไม่เหนียวเลย แล้วก็รสชาติกับน้ำที่ที่ผสมกันแล้วเนี่ย สุดยอดจริงๆค่ะ กับร้านลุงเผาแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะลุงเผาคะ สมมุติว่ารายการนี้ออกไปแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวมีความสนใจที่จะมารับประทานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเผาเนี่ย
ครับ
เขาสามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
อ๋อเรียนเชิญด้วยความเคารพเลยครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า
ค่ะ
หรือ ศูนย์ แปด เก้ หก หนึ่ง ห้า สอง แปด ศูนย์ สี่ นะครับ
ค่ะ
โทรมาได้เลยนะครับเบอร์นี้ครับ
ค่ะแล้วเปิดบริการวันอะไรบ้างกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านเราจะเปิดตั้งแต่สามโมงเช้านะครับถึงสามโมงเย็น เอ่อ เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ วันจันทร์นี้จะเป็นวันหยุดของทางร้านครับ
อืม หยุดทุกวันจันทร์
ซึ่งวันจันทร์แต่ถ้าหากวันจันทร์นั้นตรงกับวันหยุดราชการ
อืม
หรือวันเป็นวันหยุดชดเชย
ค่ะ
เราจะไม่หยุดนะครับ
อืมคือจำง่ายๆ
เราจะไม่หยุด
ถ้าเกิดวันไหน เอ่อ วันอังคารถึงวันอาทิตย์ วันจันทร์เป็นวันหยุดของร้าน
ครับ
แต่ถ้าเกิดวันจันทร์ไหนเนี่ยตรงกับวันหยุดราชการเปิด
จ้ะ ค่ะ
สามารถก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของลุงเผารับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอนค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ฝากฝากไว้นิดนึงนะครับ เพื่อความแน่นอนยังไงอย่าลืมโทรเช็คมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า
ได้ค่ะ อ๋อค่ะโทรมาก่อน
ร้านเราอยู่ไกลมาก
อืม โอ้ ไกลแต่ว่า
แต่บรรยากาศในสวนนะครับร่ม่
ใช
รื่น
ไกลแต่ว่าอาหารอร่อยเนี่ย ทางไกลไม่ไม่ไม่มีปัญหาค่ะ
<laughs>
<laughs> ลูกค้าเยอะแยะแน่นอนค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงเผามากเลยที่มาแนะนำอาหารอร่อยๆให้กับรายการสยามฟรีสไตล์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ รายการสยามฟรีสไตล์หมดเวลาลงแล้วค่ะ เทปหน้าคราวหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่ารับประทานอาหารอร่อยๆที่ไหนนะคะ ต้องคอยติดตามกับรายการสยามฟรีสไตล์ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสำหรับวันนี้นะคะ นิวกับลุงเผาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ